สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกครับ Lamborghini Gallardo นะครับ ลูกค้าเพิ่งซื้อมาเสียงไม่โหดนะฮะ จัด Euro Art Exhaust แต่ที่สำคัญนะฮะต้องมีวาล์วด้วยเพราะว่าโหสตาร์ทแลมโบดังสุดๆนะแต่ลูกค้าบอกว่าออกจากบ้านไม่ได้แน่เลยท่อเดิมเงียบกริบนะฮะคันนี้ก็มีระบบ X ไฟ นะครับมอ Euro Art Exhaust เพจทองคำแท้นะครับนี่เพจนี้ก็ประมาณสองข้างนี่ก็ แสนหนึ่งแล้วบาทหนึ่งบาทหนึ่ง <laughs> ล้อเล่นนะครับ งาน ซี เอ็น ซี นะครับ มีระบบวาล์วนะครับโหดๆเสียงโหดๆนะครับ อัตราเร่งเร้าใจ เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ